นู ยามมื้อแลงต้มไก่จ้า
เผ็ด บักพริกนี่เผ็ดเผ็ด เมื่อกี้ตำหงมาดิเลอมาหากินน้ำตาลเผ็ด
ต้มไก่บ้านเด้อแซ่บ ต้ม
บัก
มันๆไก่แม่แล้ววะ
พริกซื้อมาใส่วะ
จ้ำน้ำพริกปลาร้าอร่อย ตำแจ่วตำแจ่วโป๊กโป๊ก
แตงกินจ้อยเลยสุกข้าวให้กินหรอก
ใส่น้ำปลาร้าลงไปผงนัว
ขาเฮาเลยนี่
น้อยอย่าใส่หลาย
ขาอ่อนเฮา อยู่ในสวน
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ๋ยกินกับข้าวเหนียว
ต้มไก่บ้าน
ต้มใส่ข่าอ่อนบาดนี้ ข่าตะไคร้
แซ่บๆมาเด้อพี่น้อง
ปลูกเองข่าก็ได้ ขุดเอาอยู่นำสวนนี่ละจ้า
ป้องป่าย สู้ขู่สู้คูนบ่อีนายนะ พี่น้องป้องป่าย
ปลูกแกงกิน ปลูกกิน หลายอย่างได้ในสวนมีมะพริกมี
ไก่บ้านมัน
กล้วย
เหลือก็ไปให้มาหาด
มีมะนาวพู้นนะโอ้ยมีทุกอย่างในสวน ไม่ต้องซื้อ
บ่เบิดดอก
ต้นหอมผักชี แต่มันก็ใหญ่นำบ่ทัน
มาหาดเฝ้าบ้าน
กินปิด ใส่แจ่วใส่แกงกินหลายต้นหอมก็ดี
ขาอ่อน
ใหญ่นำบ่ทันพี่น้องเอ๋ย ตักสองถ้วยเด้ เพราะว่ามันเหลือก็
กินคู่เขาให้กินจ้อยใจเย็น
ให้มาหาดกินนำนั่งเฝ้าอยู่ คลุกข้าวใส่มาหาดกินด้วยแซ่บแซ่บนัวนัวน้ำนะ กินว่าซั่นมาหาดยาย
แซ่บแซ่บพอดีแซ่บ
นานๆต้มที
เปรี้ยวๆจังน้อย แซ่บเลย
คลิปนี้จักนาทีวะ2หรือ3กินข้าวสองเฒ่าเขาอิ่มแล้วเขากินตำหุงกับทอนเนี่ย ลูกชาย อารมณ์เมื่อ <laughs> เสียงแจ้วแจ้วเสียงหลาน เสียงหลานเจ้าเต้นกำลังเฮียนเว้าปานนกแก้ว มื้ออื่นก็ไปโรงเรียนล่ะ โอ้ไปโรงเรียนน่ะ ม่วนแต่ได้หาอยากไปได้ตื่นมาเนาะเฮ้ย ขณะวันที่วันเสาร์ตื่นมาก็อยากไปโรงเรียน เออ เนาะ เออตื่นเช้ามาหลุดวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์ก็มันยังบ่ฮู้เนาะมันยังเว้าบ่ เป็นเด้ซะ กำลังหัดเว้า เด็กน้อยยังบ่จักวันเสาร์วันอาทิตย์
ไตมันกับใส่มันเอาไว้ลาบ
ไปโรงเรียนขยันจังเลยหลานยายเว้า ภาพคลิปขนาดฮอดหลานบอก มันสิมีบ่ได้ปิดเสียงต้นฉบับไว้มันสิมีเสียงต้นฉบับ
อืม
แต่มันก็มีเสียงโทรทัศน์แทรกนำ ภาพใส่จักหน่อยนะ3 นาทีแล้ว
แซ่บ
3 นาทีกว่าๆ แล้ว จักสิแม่นจักที บ่ได้เบิ่งหั้นนะ
ซิมดู
3 หรือ 4 นาทีนี่แหละ เสียงหลานบ่นี่